ให้อาลุง
ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุคูสุคนเบิดสุหมองสุบอนพบพ้อกันรอบค่ำพี่น้อง ค่ำค่ำบ่ายบ่ายขายแรง
ป่าได้แล้ว
พบพ้อกับไอทีกับคอมมี่ลูกชาวนาคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
ไอ้ป่าได้
มื้อนี้บรรยากาศร้อนหลายหากะมาเย็นๆตอนค่ำเนาะพี่น้องไอทีถึงกับนอนหลับปุ๋ยเลย
มีไม่ได้
แขนพุ่นนะพี่น้อง
มีด้วย
แขนบากใหญ่
เพราะว่ามี มีอะไร
แขนไอที เบบี้ดำ เห็นยังลูกล่ะ
มีนะ
มีดเห็นยังนะ
ไม่ป่าก่อน
มื้อนี้พี่น้อง ได้กล่องของฝากจากสาวนางผากมาแต่เมืองนอง ผากมา ให้เฒ่าแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมว่าข้างในกล่องสิมีอิหยังแม่คอมย่อมาคือเป็นนักขลึกขลึกขลึก เฮาก็สิมาแกะมาลุ้นกล่องของฝากจากสาวนางเนาะพี่น้องว่าเพิ่นฝากอิหยังมาให้ พวกเฮาใช้ลูกแกะบ่ได้บ่
มีป่าแล้ว
มาแม่แกะให้ซะ
มาถ่ายทางนี้มาป่า
อ่ะลูกลูกดึงไปเลยนี่ แทนแทนแทน
ทำป่า
อ่ะ ยังอยู่
อ้าวหมูตื่น
อ่า
ทางนี้ค่ะ
อ่า
ทางนี้
ด้วย มีหยังน้อพี่น้อง ได้ยินแต่ว่าฝากของแต่บ่ฮู้มีหยัง
โอ้ บังมี่
ฮะ
บังมี่
หมากมี่
ว้าว
อืมยังบ่ทันสุกล่ะเอ้ย
เออเอาฝากบังมี่มาเลยแหละ
เนาะ ใส
บังเด้อบังเด้อ
อ่ะบ่เห็นจำเนาะกล้องหน้านี่มืดเนาะ อืมหน่วยใหญ่ปานใดเท่าคอม ใหญ่ปานใดลูก หน่วยใหญ่ปานใด
ไหนสำ
สามใด
สำตีนไหน
อุ้ย
อะไรวะ
หน่วยใหญ่สำใด
อืม สามห้า
เทออกได้บ่ลูก
เท
ถอกออกได้บ่
อุ้ยนะเต้นนะ
หนักบ่ คอมปั๊มสิได้ แทนแทนแทนโอ้มียาง ยังบ่ทันสุกตัวนี่ลูก
เริ่มผ่านแล้วนะ
บ่บ่
เอามาหนังเนี่ย
เฮ้ย หนังยังเด้ มักมีหน่วยบากใหญ่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันสุกของฝากจากสาวนาง ตะเวนง่ายคายค่ำพี่น้องเฒ่าแม่เพิ่นก็ กำลังสิเฮ็ดส้มเห็ดปวก พอคอมไปหามื้อเช้านี่ก็ได้เต็มกระตามาหามีแต่ดอกบานเนาะ
แล้ว
เฒ่าแม่เพิ่นก็เลยมานึ่งนึ่งตอนนี้เพิ่นกำลังสิคั้นส้มเห็ดปวกเนาะ
ใส่แป้งนัวใส่ผักเทียม จะต้องมาห่อคั่นหึงๆเขาใส่น้ำอื่นเช้าละกินให้เพิ่ง
อืม เพราะว่ามื้ออื่นนี่เป็นวันศีล ใหญ่แน่เฒ่าแม่เพิ่นก็ คันอยู่ดีมีแรงเพิ่นก็หางสิลงวัด เพิ่นว่าสิเอาอันส้มเห็ดนี่ลงไปใส่ผ้าขาวผ้าน้ำเลยเพิ่นว่า
แม่นแหละ
เพิ่นก็เลย
พอย่างได้ก็ไป คันบ่ม่วนในใจแล้วก็ยอม จำนน
เพิ่นก็เลยเฮ็ดส้มเห็ดเกียมไว้มื้อนี้พี่น้อง เดี๋ยวแม่คอมก็สิไปเอาใบตองมาให้เพิ่นก่อนเนาะ ได้ละยาย
แซ่บ
ฮอดกันแซ่บ ใส่อีหยังแหน่ล่ะนี่
เกลือแป้งนัวผักเทียมข้าว
เขาคือใส่น้อยแท้
หัว มัน มันสิใส่หลาย
ใส่ร้านผสมไว้ล่ะ เนาะไอที ไอทีเมื่อยนอนเบิ่งเสือแดงบ่ แอบแล้วบ่ เมื่อยเบิ่งเสือแดงบ่
เขาหลาย
ตอนนี้ก็มาเบิ่งมาซีมเบิ่งพี่น้องส้มเห็ดส้มเห็ดก็ยังพันได้หมกดอก ปรุงแล้ว
จางแห้งบ่
ได้แล้วทำ
บ่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แม่ก็จนเลียมือ
แซ่บบ่แล้วจนเลียวมือ
อ๋อแม่คันแม่เข้มเลย กินบ่ได้เลย แม่เฮ็ดจางๆไว้ แม่ห่อเนี่ยนี่ แม่เฮ็ดแล้วได้สองห่อ
แล้วซองเลย
ได้สองแล้วแม่เฮ็ดสุดก่อนนี่แม่ว่าเฮ็ดไว้ลงจำหัน
อืมอย่างอื่นพอดีเรื่องจะหั่นใส่บาตร
เออ แต่แม่แม่น้อยอ่ะ เป็นยังบ่เฮ็ดเบิด เบิดก็ เฮ็ดเบิดมาแล้วอ่ะ สิยากหยังวะ
อ้า ทางเมืองทางนอกยังแจ้งพี่น้องหักหักโมง โมงโมงโมงนี่ค่ำแล้ว ทางวัดทางว่าเพิ่นทางโป่งอะ
โอ้ยเสียไป
โอ้ยฮ้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ยอากาศฮ้อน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 นี่เหรอ พายุเข้า ต้องใส่สิพัดเคลื่อนขึ้นมามื้อแลงนี่บ่จัก เพราะว่าพายุเข้าทางใต้เนาะ หัวหลักๆก็แม่นทางปากเซหัวพายุลูกใหญ่ ตำปากเซหนักกว่าทางเฮา แก้วโอ้ยแก้ว เรียบร้อยเด้อ
ตองใหญ่ก็ห่อใหญ่ตองน้อยก็ห่อน้อยเด้อ
อันนี้ก็สิแม่นเห็ดที่ว่าพอคอมไปหาเช้านี่พี่น้องเอ้ย พอได้หนึ่งเห็ดส้ม เช้านี่ก็ได้แต่เห็ดบาน คันสิว่าเฒ่าก็แม่นเฒ่าพี่น้องมันมันกระแดง เห็ดมันกระแดงมันกระแดงแดด ฝนบ่ตก คันสิว่าเฒ่าก็ยังบ่ทันเฒ่าดอกมันแห้งซื่อ
แม่นแหละ
ส่วนว่าไปไปวังแรงนี่ก็ได้ยุยุยุบหนึ่งแกงน้อยหนึ่งนะคันแกงก็ได้
เรียกมือนำ
ยังจูมอยู่ได้เช้านี่แม่นว่าวังแรงนี่
เด้แม่ล้างแล้วล่ะ บุโล
นี่พี่น้องเห็ดห้าวังแรงนี่ ในประมาณนี้เนาะนี่ แกงน้อยหนึ่งหากดอกมันใหญ่
แกงมันก็อิ่มดอกคันมันน้อยน่ะ
แก้วจ๋าแก้ว ก็ได้สองห่อ เรียบร้อยเด้อนกว่า
เด้ห่อสาม
ในครกยังหลาย ประมาณ ห้าห่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้ประมาณห้าห่อแหละ
อือที่น่าไปเบิ่งแล้ว
ประมาณนี้แหละกาว่า เบิ่งในครกนี่ได้ สำหรับคลิปวิดีโอของวันนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง พบกันในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีโอ้ถือหมอถือแหกไปได
เฮ็ดกิน